สวัสดีครับอยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม GTA San Andreas ในเวอร์ชันมือถือระบบ Android ในตอนที่ หกสิบ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับมาโอเค เราไปทำภารกิจปล้นกันเลยก่อนอื่นต้องมาเกียนหมอนี่นะครับ ว่าไงลุง
Got some sort of disorder?
เออมา
Come on, asshole, then fight.
เออล็อกคอตีเข่าตีเข่าเออเจอศอกมหาชน อืม ไงฉันแค่มาทักทายนะ เดี๋ยวฉันจะฟาดด้วยดิวโดนี่แหละ ว่าไงเอาไหมเอาไหมพ่อหนุ่มเข้ามาเลยเออฟาดด้วยดิวโดฟาดด้วยดิวโดมา เออ เออเออเอาดิวโดตบหน้าครับ
That's the best you got?
เออ เออเปียเปียเจอเปียไปเฮ้ยเฮ้ย เอาไหมแม่สาวเอาหรือเปล่าฮะ
It's your funeral, asshole.
ฮะ อุ๊ยทุบรถตำรวจเย็ด อยู่ดีๆนะแกเอาอะไรมาฟาดรถฉันน่ะก็ดิวโดไงคุณตำรวจ มองไม่เห็นหรือไง ไปวิ่งไป อือไปก็เรื่องกันดีกว่าครับอือ มีท่าล็อกคอตีเข้าแล้วยืมรถหน่อยลุง
Hey, you thieving varmint!
อื อ เดี๋ยวผมเอามาคืน อือไปครับ อืม มีคนโจรขโมยรถไปแล้ว อืมเฮ้ย เฮ้ยเครื่องบินหล่นตรงนี้วะเย็ดเครื่องบินใครมาหล่นวะ ทำสีก่อนเออเฮ้ยไม่ต้องทำก็ได้นี่ตำรวจถ่ายพอดี โอเค ไปดูดีกว่าเครื่องบินใครวะน่ะ เครื่องบินใครตกตรงนี้เย็ดเฮ้ยเครื่องบินใครตกวะ เฮ้ย กดผิดอุ้ยตำรวจอยู่นี่มองไม่เห็น เฮ้ยเย็ดมีเครื่องบินหล่นตรงนี้ตกใส่หลังคาบ้านเป็น Easter egg ครับเครื่องบินใครวะ ลองดิขอยืมหน่อยแล้วกัน ลองขึ้นได้ไหม เฮ้ยขึ้นได้วะ เฮ้ย เครื่องบินใครวะ ถอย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  ถอยถอยไปนู้น ยืมหน่อยนะเครื่องบินใครอยู่ดีเครื่องบินใครไม่รู้หล่นมาครับ เฮ้ย เฮ้ยลงดีกว่าลงดีกว่าไป เออเรียบร้อยเลยเยสซีเจ ไม่น่านอกเรื่องเลยไปไปทำภารกิจกันเลยดีกว่า ไม่มีใครเอาคันนี้ด้วยกัน อืม
I'm having that bike.
ขอยืมรถหน่อยคู่หู แต่ที่ฉันมี ภารกิจที่ต้องไปทำอ่ะ อืม พี ซี เอ ครับอืมยกหน้าครับ อืมแรงมาก อืม อืม ไปคาสิโนของบูซี เพื่อนเราดีกว่า ยกล้อเออกระโดดข้ามรางรถไฟเท่ แล้วก็ไป ไปครับ อืมจำเนินสิฮู้ฮู้ อืม โอ้ยเกือบไปพ้นเกือบไม่พ้นไป อืมอืมมา อืม ไปทำมหากาพย์ภารกิจมหากาพย์ปล้นนะครับปล้นแบบมหากาพย์อืม อืมแรงมากพีเซ็ก อืม อืม ข้ามสะพานไปครับ อืม เข้าสู่เอ้ยเอ้ยยาเกือบล้มเข้าสู่เมืองลาสเวกัสหรือว่าลาสเวนเชลัสนั่นเอง ดิฟดิฟ อืม just free อืม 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 ไปครับ ก่อนอื่นเราต้องไปหาอาวุธก่อนครับ ศึกนี้มันใหญ่หลวงยิ่งนัก ถึงแล้วถึงแล้วอืม อืมอุ๊ย ขับรถไงของนายวะเนี่ยอืมก็ขับรถแบบนี้ไงจาก ซี เจ คามอนฟูไหม อืม ไปซื้ออาวุธกันครับ ก่อนจะมีศึกใหญ่ เฮ้ยผิดทางผิดทาง อืมขับ ดิบดิบเอียดมา จอดสวยๆอยู่หน้าร้าน ไป ลุงผมมาซื้ออาวุธเหมือนเดิมอ่ะ เจ้าเก่าครับ
No I D required, friend.
ซื้อเสร็จผมจะจ่ายเป็นลูกกระสุนได้ไหม เอาอาวุธนี้ก่อน อืม มา
Hope you kick some ass.
ปืนกลสั้น เตรียมไปเยอะโอเคแล้วก็เกาะ เสื้อเกาะขาดไม่ได้เลยเพื่อน
Wise choice, sir.
เยี่ยมมากเลย
Wise.
เอาอะไรอีกไหมพ่อหนุ่ม เอา assault rifle แล้วกัน เอ็ม โฟร์ จัดหนัก
I didn't sell you this, right?
ป้า ผ่าน มา
See you again soon.
ขอจ่ายเป็นกระสุนแล้วกันนะลุง ไปครับ เตรียมไว้ จนสั้น ขับรถไป ไปคาสิโน เพื่อนเราก็บูซี ไปครับ เอียดเบรกก่อนเข้าคาสิโน save ไว้กันเหนียวทีนึง โอเค เข้าไป ตีสี่ครับ ไงบูซี่ ปนกะ ปนครั้งใหญ่ ฉันพร้อมแล้ว วางแผนมาตั้งหลายตอนครับนะ Break in the bank คาสิโนกิลูกุล่าปิดประตูครับรถทุ่มเกาะพร้อม
We all good? Yeah, we're good.
ทุกอย่างเรียบร้อยนะโอเคฉันพร้อมแล้ว
All right, see you at the back door. It's raw.
โอเคปิดประตูแล้วไปกันเลย ฉันจะไปเป็นเหยื่อล่อให้เอง
Carl, can you hear me okay?
โอเค
Loud and clear.
Okay, we're en route in the armored truck.
แผนแล้วคือ ว่า นายเข้าไปทางหน้า
Okay, I'm gonna get a move on.
ประตูนะ แล้วนายไปทำลายเครื่องจ่ายไฟให้ได้ อย่าให้ยามมันรู้ตัวล่ะ ได้สิ ฉันเตรียมการมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยโคสโนคิวแข่ง ไอ้ซันวาโตเล่นายเน่าแน่ อืม อืมคาสิโนของซันวาโตเล่ครับ นี่ไง อยู่ไม่ไกลกันมาก เลี้ยวขวาครับ
Yes, of course.
ขับรถอะไรของมันวะน่ะ เออเบรกเบรกเบรก มีระเบิดควันเก็บเก็บก่อนถือมือเปล่า อืมเข้ามาด้านหน้า มีเครื่องถอดรหัสอยู่ครับ มีเวลาอยู่อุ้ยสามนาทีอ่ะ เด็ด
Okay, this is it.
โอเค
Play it cool, Carl.
นายเข้าไปด้านหน้านะ
Play it.
Hey, I'm cool.
เพิ่มละโอเค
Are you sure? You sound kind of edgy to me.
ใจเย็น ไม่ต้องมาบอกให้ฉันใจเย็น นะ
I'm cool, okay?
ฉันใจเย็นอยู่ แล้วโอเคโอเคโอ
Okay, okay.
เค
Now make your way to the staff.
ฉันไม่ทะเลาะกันนายแล้ว มีสามนาทีครับ สี่นาที ต้องรีบวิ่งไป อยู่ตรงไหนวะน่ะ นี่ไง ฉันจะแฮ็กข้อมูลในอาคารนี้ เฮ้ยเจอยามวะ ไงยาม เฮ้
Ain't seen you round here before.
นายมาจากไหนอะหน้าใหม่เหรอ
You new?
Yeah, I'm uh standing in for Jerry.
โอเค ผมหน้าใหม่ครับ
He's ill.
เพิ่งมาทำงานวันแรก
Jerry?
โอเค
Shut up.
What?
หยุดปากหุบปากนะเออไม่มีอะไรครับ
I think I got Jerry's call.
พอดีฉันผมไอครับ ไปปลดล็อกประตู เข้าไปได้หน้าจืด
Great. Next stop, the backup generator room. It's down one level.
นายต้อง เคลียร์คน ออกจากที่นี่ก่อน ว่าไงครับ
Out the way.
ห้องจ่าย ไฟ
All right, I'm in the generator room.
โอเค ฉันมาในห้อง
Okay, the ventilation grills are on the back wall.
generator ละโอเค ปาระเบิดควันไป เลย
Throw the gas down one of these.
เพื่อให้มันพวกมันสลบ
Got it.
เฮ้ยเฮีย เออปาลงไปแล้ว หลับไปซะ ฝันดีนะพอยาม เอื้อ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 
We won't know if that worked until we get down there.
โอเค หลับไปหมดแล้ว
Yeah, well, don't worry about it.
โอเค
Right now we've got a schedule to stick to.
นาย
Head to the security door and use Millie's swipe card.
นายมาไอ้ ตรงประตูนั่นเลย ไปทางไหนเนี่ยเฮ้ย มาทางนี้ครับโอเคลงมา
I've hacked their emergency lighting protocols.
ฉันจะเปิดการแฮก
I'm going to blow the charges you placed at the dam.
ให้ นายต้องรีบมาตรงประตู นี้
Here goes nothing.
โอเค
<laughs> Wow!
โอ้
<laughs> I didn't think that was going to work.
ปิดประตู แล้ว
I can't see jack.
เยี่ยมมากเลยเฮ้ยเตรียมปืนไว้ดีกว่า เฮ้ย มีอะไรมีศึกอยู่นั่นนะ
Head down to the service bay.
วิ่งเข้าไปเลย มีเครื่องทำน้ำดื่มครับ ไปที่กู้ติบเงินครับ
Okay,
โอเค ประตูมันล็อกอ่ะ
got the power down, which means the gate's unlocked.
มันไม่มี พลังงานเลย
But now you're going to have to raise it yourself.
ตอนนี้ประตูล็อกมาแล้วนายต้องหารถมาในไงโฟกลิฟต์ เปิดประตูกัน ไปครับ เตรียมการนี้โดยเฉพาะเลย อืม ขับโฟกลิฟต์ไปเปิดประตูกัน เอียด เสียบ เปิดประตู เพื่อให้แก๊งเราเข้ามาได้ครับ นี่ไงเข้ามากันแล้ว ถอยรถมาเลยเพื่อน
Well done, Carl. Now it's time for us to do our part. Try to stay close.
เยี่ยมมากเลย
Okay, team. I've gone over the layout to this place, so I know it back to front.
โอเค ทำตามแผนเดิมนะ
Everybody follow me.
โอเคตามนี่นะมาเฮ้ยวูซีนำวะเดี๋ยว ชนกำแพงซะวูซี
Damn! The devious bastards have changed the layout.
อ้าว กำแพงบ้านมันตั้งอยู่ตรงนี้ได้ ไง
Don't worry, I'll take the lead, boss.
นี่ เดี๋ยวผมนำเองบอสโอเค
Good idea. Everybody, follow him.
บอสอุ้ย ให้นำไปก่อนวะ
Manners?
หมอบก่อนหมอบตามครับค่อยไป สงสัยจะเยอะอุ้ยแดงเถือกเลยเฮ้ยยิงกันแล้ว
So sorry.
เออ เออมา
Blame me.
เออยิงยิงมามา ค่อยๆไปครับให้พวกเรานำไปก่อน อยู่หลังพวกเราไว้
Fuck out my way.
เออเฮ้ย เออมา เออยิงยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุสเพื่อน อย่าบังเป้าสิเออ ยิงยิงมา เฮ้ยอยู่ตรงนู้น เฮ้ยทำไมจับเป้าใหม่ไปนะเออเรียบร้อยไปซะ
Blame yourself.
เฮ้ยเฝ้าอยู่หน้าประตูอีกอืมไป
Open your eyes.
เฮ้ยเต็มแล้ววะเฮ้ยเหลือไม่กี่ตัวเองไป let's go มาไปครับค่อยๆไป
Fuckhead!
เฮ้ย
Want a hole in you, huh?
มาเต็มเลยว่ะ เออเรียบร้อยไปซะเวน ยิง ไปทางไหนเนี่ย
Not far now. Keep alert.
ตามฉันมาตรงนี้
Hey, I was just about to say that.
เฮ้ย
Sorry, boss.
Not far now, everybody.
โทษทีบอส
Stay alert! Oh yeah, stay alert.
ตามมา อย่าให้มัน ตอนนี้ผึ้งกำลังแตกรัง มา นี่ครับ
Get out of my face!
ตามฉันมาเลยนี่ครับ เงินอยู่ตรงนี้
Okay, we'll set the charges while you watch the door.
โอเค
Okay, boss.
เปิดประตูซะ
Hey, I'm on it.
Hurry it up, gentlemen. They know something's wrong. Someone else is in the system.
เดี๋ยวไฟจะติดสักครู่นะ
Hey, what's the problem?
โอเคทำอะไร ก็รีบทำเถอะ
Somebody's trying to bring the emergency generators back up.
เตรียมมา แล้วครับเดี๋ยวต้องไปทำลาย เครื่องปั่นไฟ
Okay, I'll head back up to the generator room and shut them down for good.
นะ จ่ายไฟ โอเค generator อยู่เจออยู่ไหนอยู่ชั้นบนอ่ะ เดี๋ยวต้องไปทำลายมันซะโอเค ทำลายเครื่องปั่นไฟที่เรา ไอ้ป่านี้มาตอนแรกครับเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเรามา เย็ดค่อยๆไป
You want
เออเครื่องปั่นไฟอยู่ตรงนี้นี่ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยมันดักรอเต็มเลยวะ เออมา
asshole?
เป็นโลกไส้กรวก เออมา เออติดติดแล้วไง ปาละเฮ้ยรีโมทอยู่ไหนอยู่นี่ เฮ้ยรีโมทรีโมทรีโมทที่เฮ้ยเลยรีโมทแล้ว นี่ เออ บึ้มไปซะ โอเค ไปไหนต่อเพื่อน เราไปหาพวกเราเถอะ นะโอเค
Everybody take cover! Oh shit! Where do I go? Where do I go? Fire in the hole!
ระเบิดประตูแล้ว โอ เคประตูเปิดแล้วเพื่อน
Okay, people, load up the cash.
ไป ไปกวาดเงินกัน
Carl, you've got mafia gorillas coming to the vault and...
สิเจระวังด้วยนะ
Curse you, Berkley! Curse you!
มันเยี่ยมมากเลยฉันนับถือตัวนาย
Mutton chops.
ไปเก็บเงินไป เฮ้ยพวกมันมาเต็มเลย
Okay, then, we about to have some company.
โอเค หนีกันไปกันเลยนะเดี๋ยวฉันรับได้เอง
Get out my face.
อืมมา อืมมา หนีกันไปเลยนะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเก็บไอ้พวกนี้เอง
Want this, huh?
ฮะเฮ้ยมันลงมาเต็มเลยว่ะ ลงไงแล้วเออมาสิเฮ้ย ซีเจโหลดนานจัง เอออย่า
Enjoying this, asshole?
ไป เป็นลงแล้วลกซะกรวกเอ้ย เก็บปืน เออ
America.
เออมา
What you gonna do now?
ขึ้นไปเร็วๆเดี๋ยวฉันประทานมันเอง ฉันนำทีม เองโอเค
Okay, team. Just how we practice. Two by two. Back off. Fuck. Scratch that.
แยกทางกันไปเร็ว
Everybody follow Carl.
ไปทางไหนวะขวาเหรอ เฮ้ย เอ้ยยิงยิงยิงฉันเหรอ มันอยู่เต็มเลยวะเออเออไปเฮ้ยบูซีทำไมเดินมันอย่างนั้นอ่ะ อืม ไปครับไปแบบหมอบๆนี่แหละ เฮ้ยเต็มเลยวะ ก็มาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยมันมัน เออยิงไวไว้ก่อนอืมยิงยิงเออเหลือสองตัว บูซี่
Don't touch me.
อย่านำไปสิ ตาไม่ดียังจะนำไปอีก เออแล้วไงสองตัวเออไป
Huh?
ฮะเป็นไงอ่ะ
Watch my space.
เออยิงยิงไป เราก็คานตามครับ ไปกันแล้ว รวมทีม รวมทีมไปมาถึงทางออกแล้วพวก
I've unloaded the police bike.
โอเค เราแยกย้ายกันนะ
Everybody in. You two, change into your police uniform.
เข้าใจไหม ต่างคนต่างขับรถนำไป โอเค รถนำขบวนแล้วครับเย็ด ออกไปกันเลยเพื่อนฉันรับมือไอ้พวกนี้เอง อืม ทางไหนวะ เฮ้ย
Okay, C J, you're on your own now.
โอเค เจหาทางเองเองนะ
Time to show these motherfuckers who's had it.
โอเคเดี๋ยว ฉันจะโชว์เดี่ยวเอง
Carl, would you like me to talk you through to the roof?
เฮ้ย ไฟติดวะเฮ้ย
Anything that help, man. Oh, what happened?
ใครเปิดไฟวะ
Damn you, Berkley!
ทำไมเป็นเป็นอย่างนี้
Damn you!
เกิดบ้าอะไรขึ้น
Ah, come on, man. Talk to me.
Now head through the casino to the elevators on the far side.
เฮ้ยฉันกำลังแก้ไขปัญหา อยู่น่ะ
Take the elevator all the way to the roof.
เพิ่งแตกรังแล้ว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยนะเอออย่ากิ้งมา จะต้องหาทางออกเองครับตอนนี้ มากันเป็นดงเลย เฮ้ยดงกระสุน
Now you better shut up.
เฮ้ย มาสิมาสิ มาสิมาสิฉันรับมือเอง
You having fun yet?
มีเป็นเวลาแค่นี้เหรอฮะ พวกกาลิกูล่า เฮ้ยอย่าประมาทครับมันเยอะมาก เฮ้ย
You happy now?
เออ ฉันไม่ happy กับเรื่องนี้เลย ฉันต้องขึ้นลิฟต์แล้วหนีไปซีเจ โอเคขึ้นลิฟต์ไป เฮ้ยมาชั้นบนอีก มันต้องแห่กันมาแน่ว่าแล้วไง อืมแห่กันมาตอนนี้ควักเลยฮะ เฮ้ยเอ้ยดักรอฉันอยู่เหรอ เฮ้ยยิงอะไรซีเจไปขึ้นดาดฟ้าไป เฮ้ย อยู่ชั้นบนสุดเลยครับหาทางหนีครับตำรวจมากันให้ควักเลยเย็ด ไหนต้องทำไงซีเจ ไปทางไหนดี เฮ้ยขึ้นไป เฮ้ยทางไหนวะ กระโดดขึ้นไปซีซีเจเออขึ้นไปบนหลังคา เฮ้ย
Fuck out of here.
ไปตายไส้เวน ยิงก่อนครับ เฮ้ย เฮ้ยตำรวจรอเราวะ เออยิงยิงยิง คอปเตอร์เรื่องแล้ว ยิงไปยิงไปล่วงแล้วโว้ว เฮ้ย เฮ้ยสวัสดเต็มต้องเต็มด้านฟ้าแล้วนนทวาดอ่ะเฮ้ย เอออาวุธเบาไม่ใช้ไม่ได้แล้วเออไปซีเจ ดักรอเรามาเต็มเลย เฮ้ย เอาปืนสั้นพกเดี๋ยวปืนอันนี้พกไว้ดีกว่าโอเค โดดไป เออ เราต้องหาทางไปให้ได้นะสามดาวแล้วพวกเฮ้ยมีร่มชูชีพว่ะฮู้ฮู้ ให้ฉันไปไหน นายต้องโดดไปจากจุดของข้ามเหรอ มีเฮลิคอปเตอร์รออยู่นั่นเย็ด ปฏิบัติการ ปล้นครับ มา ได้สิเพื่อน ทำไงเนี่ยเดี๋ยว ทำใจก่อนครับ ฮู้ฮู้กางร่มไปซะ ต้องร่อนไปตรงที่เฮลิคอปเตอร์ ถึงไหมเอ่ย ไม่ถึงว่ะ ถึงไหมไม่ถึงว่ะ ต้อง โอเคแล้วทำไงต่อวะ ไม่ถึงแล้วทำไง เฮ้ยไม่ถึงก็ได้ไม่ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ก็ได้นายต้องหาทางหนีต่อเฮ้ย ว่าแล้วไม่ถึงเอื้อ เย็ดมาแต่ให้ฟักเลยต้องหาทางหนีเองนะ โอเคได้สิฉันจะหารถแรงๆสักคันหนึ่ง เฮ้ยผิดแผนครับความจริงต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนีฮะ หาทางไป เร็วๆรถตำรวจมาแล้ว
Stop running.
หารถสักคันครับเฮ้ย ผิดแผนผิดแผน ขอยืมรถหน่อยพวก ชนให้ดะชนดะครับต้องไปที่สนามบิน ไปได้สิ ลบดาวก่อนได้ไหม เฮ้ยเออ เฮ้ยรถตำรวจมาวะความจริงต้องขับเครื่องบินไปครับเราโดดไปถึงเองขอโทษทีครับ ต้องไปที่ สนามบิน เราเฮ้ย เฮ้ยรถตำรวจเอ้ยมา ไปตายไส้ครวกเอ้ย ไปไปไป มีลองไปทำสีรถลบดาวอยู่ครับ ผมไม่เหมือนเนี่ยปลาแรงกว่าแรงนะเฮ้ย
You out your mind, moron?
เจอแล้วไอ้โจรปล้นไอ้บอลคาสิโน นี่ไง ฉันขอทำสีรถหน่อยนะเพื่อน ขอลบดาวหน่อยนะ จบลบดาวแล้วครับ มาเฮ้เทคเดียวผ่าน ไปดีกว่าครับ มา ความจริงต้องขับเฮลิคอปเตอร์ครับ พอดีเราโดดไม่ถึง เราต้องขับรถไปเฮ้ย ไปครับ ขับรถชมเมืองไป ใครอ่ะจำไม่ได้เลยผมไม่ได้ปล้นบ่อนคาสิโนที่ไหนนะ ข้ามไปครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลยเหรอขับดีๆซีซีเจเอ้ย รถตำรวจอยู่ด้านหน้าครับ ไปครับ ปล้นมหากาพย์ครับภารกิจนี้ อืมไปเลี้ยวซ้ายไป ลัดทะเลทรายไปเลย ไปที่โรงเก็บเครื่องบินเราดีกว่า พวกเราไปรออยู่ที่นั่นแล้วความจริงต้องขับเฮลิคอปเตอร์ไป แต่เอ้ยเอ้ยเย็ด ชนซะเสียศูนย์เลยเว้ยเนย เฮ้ยเปลี่ยนรถใหม่แล้ว หารถใหม่ครับ แม่งชนซะคว่ำเลยชนซะไปปามันนีเลยเฮ้ย ขอยืมรถส่งของหน่อยเพื่อน คันนี้แหละ ทอยคนเนอร์คอนเนอร์ รถส่งของเล่นครับ ทำบ้าอะไรของเนี้ยเนี่ย ขอยืมแป๊บเดียวนะเดี๋ยวฉันเอามาคืน ขึ้นเนินไหวไหมเฮ้ยมีรถตู้ใครมาวะ อืมแก๊งคาราคูล่าเหรอ อืม คงจะไม่ใช่อืมยังไงสนามบิน มาแล้วเพื่อน ฉันมาแล้วเอื้อ เอื้อ เฮ้ยความความความลงสิถึงแล้ว วิ่งไปสิเจเดี๋ยวรถจะระเบิด ตึง นี่ไงมีฮอเต็มเลยครับ สำเร็จแล้วพวก <laughs> โอเค ทำสำเร็จได้
Zero, where you hide?
สิโล
I didn't mean to tell Berkeley.
ว่าไงซีเจ
It just
มีอะไรเหรอ
kinda came out, is all.
เออโดนชกหน้าครับนายทำอะไรบ้าอะไรของนาย อ่ะ
Hey, C J, calm down.
เฮ้ยซีเจใจเย็นนะ
You better take me home, C J.
มันบอกแผนนี้กับคนอื่นให้รู้ไงเราถึงผิดพลาดโอเคครับเดือนหนึ่ง หนึ่งแสนดอลลาร์นะครับฮู้ฮู้รวยแล้วเพื่อนโอเคจบไปแล้วครับกับภารกิจปล้นมหากาพย์โอเคครับในตอนที่หกสิบนี้ กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่หกสิบเอ็ดถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับโอเครับโทรศัพท์ก่อน ไอ้ซาวาโตเร่โทรมาครับเฮ้ยอย่ามารู้
What's up?
อย่าฉันฉันรู้นะว่านาย
Salvatore,
ทำอยู่เบื้องหลังแผนนี้
nice to hear from you too.
ไม่ว่านายจะอยู่ไหนฉันจะตามล่านายถ้าครอบครัวฉันจะฆ่านายยกครอบครัวเลยเข้าใจไหมไอ้ซาวาโตเร่โทรมาครับ แล้วไงอ่ะ
Been nice talking to you, but uh, I got some money that needs spending on some expensive trash,
อ ยากอยาก อยากกันก็มาสิฉันไม่กลัวนายหรอก
excuse me.
เข้าใจนะโอเคนายตายแน่ ตายโอเคคงแค้นเรามาน่าดูแล้วครับโอเคครับในตอนที่หกสิบนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่ในตอนที่หกสิบเอ็ดนะครับสวัสดีครับ